อันนั้นจะรสชาติจืดเพราะเป็น แตงโมอะไรกับ เป็นอย่างไรกันจ้าเพื่อนๆก็พอรู้คร่าวๆนะจ๊ะวิธีการเลือกแตงโมนะจ๊ะเพื่อนๆก็ไปสังเกตกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆเหมือนกับ เพศ สตรีจ้ะเป็นเพศเป็นตัวแม่นะจ๊ะสำหรับตัวพ่อก็จะมีผล แล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะโบ๊ะมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่ แล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะโบ๊ะมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่ แตงโมแดงดีนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็หวาน เหมือนกับ เพศ สตรีจ้ะเป็นเพศเป็นตัวแม่นะจ๊ะสำหรับตัวพ่อก็จะมีผลกลมๆแล้วก็มีรสชาติหวาน แล้วก็ ถึงมันจะไม่กลมโบ๊ะเลยแต่ว่ามันก็มีส่วนที่มันเป็นลูกแตงโมนะจ๊ะ ว่า เลือกแบบไหนนะจ๊ะเพื่อนๆแตงโมเราต้องเลือกผลกลมๆนะจ๊ะ ลูกกลมๆไม่ต้อง เลือกผลที่มันเป็นลูกยาวๆนะคะ เขาบอกว่าแตงโมผลกลมๆจะมีรสชาติ วันนี้กินซีกหนึ่งก็ท่าทางจะไม่ไหวนะจ๊ะเพื่อนๆ กระเพาะก็แยกไม่ทัน วันนี้แตงโมไม่มีเม็ดนะจ๊ะ สังเกตดูจ้ะเพื่อนๆเวลาไปซื้อ มันจะเป็นอย่างที่สมคิดว่าไม่ว่าก็ต้องลองดูนะจ๊ะไม่การันตี100%คล้ายกลมๆแล้วก็จะมีลูกไม่กลมมากเลยทีเดียวมันจะออกเป็นยาวๆ อันนั้นจะเป็นแตงโมผู้เมียแล้วก็มันจะไม่ค่อยหวานนะจ๊ะแต่แตงโมกลมๆนี่จะเป็น กลมไม่ยาวนะจ๊ะเพื่อนๆมันก็มีรสชาติหวาน มาทานแบบนี้เลย แตงโมแดงดีนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็หวาน ดี ดอกมันที่มันเหี่ยว ถ้ามันยังไม่บานเต็มที่ก็แตงโมยังไม่แก่นะจ๊ะต้องดู ตรงนี้ให้มันบาน ไม่ดังโบ๊ะโบ๊ะนะจ๊ะมันจะดังตับตับมันก็เหมือนกับว่าแตงโมมัน ล่มมันแก่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเลือก ให้ไปสังเกตดูนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมแล้วเวลา ตรงไม่ยาวนะจ๊ะเพื่อนๆมันก็มีรสชาติหวาน มาทานแบบนี้เลย แล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะโบ๊ะมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่กลมๆแล้วก็มีรสชาติหวาน แล้วก็ ถึงมันจะไม่กลมโบ๊ะเลยแต่ว่ามันก็มีส่วนที่มันเป็นลูกกลมมันเหลือง ไปเหลืองมากกว่านี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแตงโมมันนานแล้วก็จะล่มมันก็จะล่มนะจ๊ะแต่ถ้าตรงนี้ไม่เหลืองมากก็จะอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆแตงโมนะจ๊ะ ว่า เลือกแบบไหนนะจ๊ะเพื่อนๆแตงโมเราต้องเลือกผลกลมๆนะจ๊ะ สังเกตดูจ้ะเพื่อนๆเวลาไปซื้อ มันจะเป็นอย่างที่สมคิดว่าไม่ว่าก็ต้องลองดูนะจ๊ะไม่การันตี100%กลมๆแบบนี้แล้วก็ดีดดูนะจ๊ะดังโบ๊ะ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 อย่างนี้คือกินได้เลยแต่ถ้าทุบแล้วมันดัง ไม่ดังโบ๊ะโบ๊ะนะจ๊ะมันจะดังตับตับมันก็เหมือนกับว่าแตงโมมัน ล่มมันแก่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเลือก เป็นอย่างไรกันจ๊ะเพื่อนๆก็พอรู้คร่าวๆนะจ๊ะวิธีการเลือกแตงโมนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ไปสังเกตกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมเราสังเกตแต่สมมุติว่าแตงโมมันจะมีพันธุ์ลูกยาว ก็มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าพันธุ์ลูกที่ผสมที่มีลูกกลมๆมันเหลือง ไปเหลืองมากกว่านี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแตงโมมันนานแล้วก็จะล่มมันก็จะล่มนะจ๊ะแต่ถ้าตรงนี้ไม่เหลืองมากก็จะอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมแดงดีนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็หวาน เพศผู้ก็จะดูหวานหวาน ลองทำดอกมันที่มันเหี่ยว ถ้ามันยังไม่บานเต็มที่ก็แตงโมยังไม่แก่นะจ๊ะต้องดู ตรงนี้ให้มันบานอันนั้นจะรสชาติจืดเพราะเป็น แตงโมอะไรกับ ไปทาง เหลืองเข้ม ก็จะแก่แต่ถ้ามันเหลือง ไปเหลืองมากกว่านี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแตงโมมันนานแล้วก็จะล่มมันก็จะล่มนะจ๊ะแต่ถ้าตรงนี้ไม่เหลืองมากก็จะอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆลงไม่ยาวนะจ๊ะเพื่อนๆมันก็มีรสชาติหวาน มาทานแบบนี้เลย แตงโมนะจ๊ะ ว่า เลือกแบบไหนนะจ๊ะเพื่อนๆแตงโมเราต้องเลือกผลกลมๆนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะๆมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่ แล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะๆมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่ผู้ก็จะดูหวานหวาน ลองทำให้สังเกตตรงนี้ดีๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็เลือกเป็นกลมแบบนี้ เราก็มาทานแตงโมกันเลยจ้ะวันนี้เราก็เลือกได้ถูกเลยจ้ะเลือกได้ตรงที่เราต้องการ ให้ไปสังเกตดูนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมและเวลา ให้ไปสังเกตดูนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมและเวลา แตงโมเราสังเกตแต่สมมุติว่าแตงโมมันจะมีพันธุ์ลูกยาว ก็มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าพันธุ์ลูกที่ผสมที่มีลูกกลมๆที่มันดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะแบบนี้ มาถึงก็ผ่าได้เลย แต่ถ้ามันดัง แน่นดังแบบตึบๆให้สังเกตตรงนี้ดีๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็เลือกเป็นกลมแบบนี้ เราก็มาทานแตงโมกันเลยจ้ะวันนี้เราก็เลือกได้ถูกเลยจ้ะเลือกได้ตรงที่เราต้องการมันเหลือง ไปเหลืองมากกว่านี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแตงโมมัน นานแล้วก็จะล่มมันก็จะล่มนะจ๊ะแต่ถ้าตรงนี้ไม่เหลืองมากก็จะอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆแตงโมแดงดีนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็หวาน ตึบแบบเนี้ย มันก็จะเหมือนกับแตงโม อ่อน แตงโมแดงดีนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็หวาน เลือกแตงโม ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยจ้ะ ถ้าจุกที่ก้นมันจะมีแตงโมเราสังเกตแต่สมมุติว่าแตงโมมันจะมีพันธุ์ลูกยาว ก็มันเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าพันธุ์ลูกที่ผสมที่มีลูกกลมๆ ให้ไปสังเกตดูนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมและเวลา ให้ไปสังเกตดูนะจ๊ะเพื่อนๆ แตงโมและเวลา เหมือนกับ เพศ สตรีจ้ะเป็นเพศเป็นตัวแม่นะจ๊ะสำหรับตัวพ่อก็จะมีผลเพศผู้ก็จะดูหวานหวาน ลอง เพศผู้ก็จะดูหวานหวาน ลองทำแล้วก็ ไม่ค่อยแก่แต่มันดังโบ๊ะโบ๊ะมันจะแก่แต่ถ้ายังมันดังแบบอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแตงโมล่มนะจ๊ะ ที่คล้ายกลมๆแล้วก็จะมีลูกไม่กลมมากเลยทีเดียวมันจะออกเป็นยาวๆอันนั้นจะเป็นแตงโมผู้เมียแล้วก็มันจะไม่ค่อยหวานนะจ๊ะแต่แตงโมกลมๆนี่จะเป็น ไปทาง เหลืองเข้ม ก็จะแก่แต่ถ้าเหมือนกับ เพศ สตรีจ้ะ